วังตวังวิจโยโหหิชยสุจยมังคะเลอปราจิตปาลังเกสิ
ชนทั้งหลายชื่นใจจริงๆขออนุโมทนาบุญกุศลเป็นอย่างยิ่งเลยโยมเอ่ยเงินเต็มโต๊ะเต็มเตียงเลยนะ เพื่อจุดประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีขนาดหน้าตักกว้างสิบเก้าเมตร สูงสามสิบเก้าเมตร พร้อมอาคารประกอบบริเวณเกาะกลางบึง อ่างเก็บน้ำบึงพระตำบลข้าละข้าลาดขาว อำเภอโชคชัยนะ ก็ถือว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วโยม คิดว่าพระพุทธรูปองค์นี้จะเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอโชคชัยเนาะแรงใจแรงศรัทธาจากญาติโยมปู่ย่าตายายทั้งหลายอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง นะ นี่จะเห็นว่านี่ผมว่าเป็นล้านๆแหละเงินที่จะก่อสร้าง จะลงทุนเท่าไหร่นั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทยอยกันสร้างไปโยมเนาะ เอาให้เสร็จเด้อ ถ้าไม่เสร็จอย่าเลิกนะอย่าร้านนะอย่าวางศิลาฤกษ์เลยนะ นะขอบอกฝากเอาไว้ ช่วยกันนะ มีมากมีน้อยก็ร่วมทำกันไป แม้ไม่มีเงินไม่มีทองเราก็สิบนิ้ววันทาโมทนาก็ได้บุญโยม อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ต้อยตามตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มใหญ่เปิดขายกลางสายชนย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง นะทำไป หลวงพ่อเราให้ได้นะเป็นที่ท่องเที่ยวกราบสักการะเคารพบูชา นี่ถือว่าเป็นความร่วมมือความแรงร่วมแรงร่วมใจกันอย่างดีเยี่ยม การสร้างพระพุทธรูปนี่เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะโยมในอันดับสูงๆเลย ยิ่งกว่ามหาทาน นะมหาทานทุกอย่างเบื้องต้น นับถึงสิบห้าขั้น ถือว่าขั้นสูงแล้วในการสร้างพระพุทธรูปสูงกว่านี้ก็ยังมีโยม การถวายสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์หรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็มีอานิสงส์ ยิ่งใหญ่ในระดับสูง แต่ว่าระดับสูงกว่านี้ยังมี การให้
วาจากามังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทา นิกัตตวาลลบันตาเท